ปูหยังเนาะ
มาอารมณ์ดีแต่เนาะบาดนี้
โอมขึ้นมา
สิร้องม่วนแต่เนาะ
ว่า
โอมขึ้นมา
นั่งหยังเนาะ
อุ้มออกลงไปดำน้ำ แล้วก็ยก
อืม
หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อพระใสขึ้นมาจาก
โอ้
แม่น้ำโข
โอ
ง
้
ต้องร้องรำทำเพลง สรรเสริญเทวดา
สวัสดีครับผมเนาะสวัสดี นี่คือทะเบียนรถปู่ฤาษีครับผมเนาะ
ทะเบียน 8987
อยู่กับเขาบ่ออก
ออกแล้วออกอีก
อืมมาจอกหลอกจะ
ออกทั้ง 78ออกทั้ง
สาม
89ออกทั้ง79
รอติดตามแนวทางปู่ฤาษี
ออก 3งวด 4งวดแล้ว
ก็ลองไล่ดูนะตั้งแต่มันมี
7
97หรือ79นะมันก็มาตลอดเลยบัดนี้
7 78
78
78ก็ออกไป79ก็ออก แต่ว่า79จะออกหลายหลายงวด
หลาย
เนาะจะออกบ่อย
แต่รอบนี้ยังเหลืออีกครั้งอีกสองตัว
หือ
เหลืออีกสองตัวอ่านดูให้ดีเลยมันมีอะไรกันนับดู
โอ้ เหลืออีก 2ตัวพี่น้อง
ดูแท้ๆล่ะ
เอา ยิง
เพราะว่าพระเขาหาเลขลอตเตอรี่และสองตัว
โอ้เฮ็ดรถสลากกินแบ่งไว้แล้วเพิ่นว่างแล้วบ่พ่อ
ปาดโท
แต่บ่มี
เอามันนี่
เฮ้อ
<laughs> มันบ่มี
หาไว้แล้ว
มันบ่มีในนี่สองตัวบอกเดี๋ยวนี้ยังบอกไขปริศนาหรอก
เอา เหลืออยู่พี่น้อง ทะเบียนรถเนาะ89 87เหลืออีก2ตัวที่ยังไม่ออก พี่น้องก็รอติดตามไปน้ำกัน
มหาเฮงพาม่วน ม่วนชื่น เจี๊ยบในชาแนล16อะไร
165
165ก็จะได้มาขอ เอาเลขไปแจกจ่ายให้
โอ้ สว่าง
เป็นไทยเป็นธรรมทานนะปู่เอ้ย
โอ้
โอ้เปิดไฟพอดีดิ
ไป
ยังมืดเนาะปู่เอ้ย
ไฟมาพอดีพี่น้อง ปูเปิดทางให้แล้ว
ความกับเวลา
อืม
ขอให้เปิดโชคเปิดลาภมันเปิดไฟเลยเนอะ แจ้งจ้างปังเลยนะปู่เอ้ย
แจ้งจางปาง
แต่ขอโชคเราเปิดไฟวับแล้วพี่น้อง
นิมนต์เจ้าค่ะปู่เอ้ยเทวบุตรเทวดา เลขเนอะเกิดเลขอย่างเดียว เลขพระนาทีเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งในวันที่
2ครับ
สวงหรือไปปู
2เนอะบ่แม่นลงหนึ่งเนอะป่านนี้ปู่เอ้ย
คนเปลี่ยนมือออกแล้วปูแล้วจำไม่ดี
โยกย้าย วันที่หนึ่งทำไมบ่ออกมันเป็นวันแรงงาน
มันจุดครับ
ถ้าออกมาเขาจะจับแรงงานหมด จับมัดแรงงานไว้อย่างดีนั่นแหละ
งานก็ไม่ให้ทำ มันหยุด
วันหยุด
ครับผม
แต่ลอยไปทำได้อยู่ว่างั้นเขาว่า
ไม่ผิดกติกา
ดังนั้นวันที่หนึ่งเลขบ่ออกปู่บอกตรงๆเลยเลขบ่ออกเลยเขาบ่หมุน ยังหาซื้อกันให้วุ่นได้อยู่
ดับแล้ว
บ่ผิดกฎหมายหรอกหาซื้อรัฐบาล บัดนี้ก็เป็นวันที่สอง
ครับผม
ตรงกับวัน
วันใดล่ะ
วันพฤหัสปู
โอ้วันพฤหัสเนอะวันครูเนอะปู่ไอ้
ฮอดดับแล้ว
ปู่ก็ดีใจอยู่หรอก ฟ้อนแอะฟ้อนแอนฟ้อนแอนแต่แอนหลังแอนหน้าแอนหลังแอนหน้าแอนหลัง
อ๋อ ขอจังใดอีกเนาะปูเนาะ
อุ้มพระองค์ทรงน้ำคงคามหา
อืม
นาที
โอ้
ปูหยังนกเด้อ
มาอารมณ์ดีแต่เนาะบาด
โอมขึ้นมา
ชื่อร้องม่วนแต่เนาะ
ว่า
โอมขึ้นมา
นั่งหยังเนาะ
อุ้มออกลงไปดำน้ำแล้วก็ยก
อืม
หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อพระใสขึ้นมาจาก
โอ้
แม่น้ำโขง
โอ
ต้องร้องรำทำเพลง
้
สรรเสริญเทวดา
หืม เนี่ยล่ะปู่
ปู
ห้า ห้า อืม
ล่ำมาจากไหนปูก็สี่อะไรซะ
คือเป็น หาบนหาล่างบ่ปู่
เออถูกแล้ว
จะเป็นจังได อืม
ปูให้ยาเนาะ
ห้าห้าบ่ปู่
50
ว่าล่ำนี่ล่ำจังซั่นเนาะบาทนี้เนาะบาท ทางสงกรานต์บ่ปู่หรือว่านางอิหยังเนาะเพิ่นมาล่ำนี่เนาะ
นางเงือกน้อย
ว้าย
นางเงือกหน่อย
นางเงือกน้อย
ว้ายขึ้น
ปูหนองจังไดนะลูก
มาแต่ไสเนาะบัด
มาจากแม่น้ำโขงบ่เนาะบาดนี้
โอ้ยเป็นได้เนาะ
โอ มากับพายุใหญ่นู่นแล้ว
โอ
โอ้
พายุเข้าว่าหั่น
มากับพา
โอ้ย
ยุแม่นางเงือกน้อยเด้อ
อ้าวซื้อพายุ
บ่แล้วนางเงือกน้อยมากับพายุ
โอ้เพิ่นมากับพายุ
ว่ามาอยู่นี่สันบ่
ผ่านมาผ่านมา
ได้ปิดก่อน
มาแห้งแท้เห็นบ่ลูกหลานเสียหายหมดละของ
หายใจก่อน อืม
อืม
เอ้านางเงือกน้อยก็มากับเขานั่นน่ะ
ว้ายเอาเสีย
เขาพามาเลยเหาะบน
มาน้ำล่มนี่บ่ปู
อืม
เออถูกแล้ว
มาแต่ไสล่ะ
ถูกแล้ว
หมองอยู่ตะกี้
อืม
เขาว่า ถ้ำผาแอน
ว้าย
ทำหาเอง
จั่งใดบัด
ถ้ำผาแอน
โอ้มาตรฐานผาแอน
เคยได้ยินบ่
อืม
นู่นแล้ว
อืม
สิมาอีก
เลยบอกว่า ไปอุ้มพระ พระทั้งหลายหลวงปู่หลวงตา รวมทั้งหลวงพ่อพระใสขึ้นพระ
อืม
แม่น้ำ
อ
โขืง
ม
เลยลำกันขึ้นมาเลยบัด้
โอ เพิ่นแห่ล่ำขึ้นมาเลย
แห่ลำขึ้นมา
อ
อื
ื
ม
ม
แม่นางเงือกน้อยนี่นะมาลำกับเขาบัด
อ่า เพิ่นล่ำ
ดีใจ
เสลิมฉลองสรงน้ำให้ปู่ติ
อืม
ดีใจ
ดีใจ
ก็เลยมากับพายุใหญ่เลย
โอ้ ว่าจะอยู่บ่ได้พุ่นแหล้วปู่เอ้ย
บาดนี้เราก็บอกระวังฮ่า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 
หึ
แม่เงือกน้อยนี่บ่ปู่
แม่เงือกน้อยเรามาฝากระวังอย่าลืมฮ่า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 ว่างั้น
มา
ว้าย
คือเราว่าอย่างนั้นน่ะ
อืม ว้าย ระวังจังได๋เนาะระวังอีหยังก็ปู่
ระวังฮ่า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 
อืม ให้ระวังซื่อๆบ่ปู่
พอแล้วระวังก็เฝ้า
ติ
ขังมันไว้พร้อมแล้ว
อืม
จับมันมัดไว้พร้อมแล้ว
โอ้จับล็อกไปพร้อมเลย
จับล็อกไว้พร้อมมัด้ให้แน่นเลย
โอ อืม
ฮ่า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 นี่บ่ปู่
โอ้
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง FC เด้อ
อืม เมียนางเงือก
เพราะว่านางเงือกอยากทำงี้ขึ้นมาเนาะ
แม่นางเงือกน้อย
จังว่าครับพอดีจังสั่นเถอะดิ
เนี่ย
โอ
อืม้ ฮะ
อืม ระวัง5 5 5 5เอาสั่นพี่น้อง
จะเขียนไว้ก่อนพี่น้องจ้ะ
อืม ว้ายหลายตัวเท่าไหร่
อืม
อืม
มีแต่หาบ่ปู่มา
อันนี้นางเงือกน้อย
โอ
โอ้นางเงือกน้อยเขียนไว้ว่า
้
<laughs> บ่แม่นปู่
นางเงือกน้อยโอ้ย
เออ
ยังว่านางเงือกน้อยเราไปลำขึ้นมาอุ้มพ่อพระใสขึ้นมา
อื
จากพระแม่
ม
เอานางเงือกน้อย
น้ำโขง
ห้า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 เนี่ยของนางเงือกน้อยเด้อพี่น้อง
อืม อืม อย่าลืมเด็ดขาด นางเงือกน้อย ให้หลังสงกรานต์พี่น้อง
อืม
เราดีใจเรามากับนั่นน่ะลมใหญ่นั่นน่ะ
อื ม อ่า อ่า โอ้เอามีแต่นางเงือกน้อยบ่ปู่ขอแนวทางปู่เป็นจังไดบาดนี่ แนวทางของปู่ฤาษีเป็นจังไดเนาะบาดนี่
ปู่ก็บอกด้วย
ฮะ
บอกให้เราละไว้ยังอยู่ในปือแล้วนะ
โอ
ยังอยู่อีกสองตัว จบข่าวเลย
อ้าว ยังบ่ไปใส่บ่ปู่
ยังอยู่
ว่าหันออกทั้งบนทั้งล่างผู้ดีว่าหัน
รอบนี้นี่ เอาไว้เลย
เอา ปู่มันมีจังสี่เด้ปู่ มันมี8987
เออน่ะ อยู่ท้ายนี่นะ
หือ
อยู่ท้ายนี่นะ
เอามันจะออกอีกบ่ปู่
ออกอีก
987ว่าหันออกทั้งบนทั้งล่าง โอ้ โอ้มันยังย่างอยู่คือเก่า
ยังอยู่คือเก่า
โอ้พี่น้องเอ้ยฟังเอาดีๆเด้อบึนบึนย่านพาหนะปู8987วังหันออก89แล้วก็79พี่น้อง ยังเหลืออีกว่าสั้น
เออเหลืออีกสองตัวท้ายนี่
โอ้สองตัวท้าย โอ้
ใกล้ๆเอาแค่นี้น่ะ
โอ้ เอาแขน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 พี่น้อง โอ้ครบเลยตัวนี้ ครบแล้วบ่ปูเย็น โอ้
แต่ว่าของนางเงือกนั้นบ่รู้จักกับเราเลยอันนั้นเพราะว่าเรามาฝากไว้สำนั้นเราก็ไปกับพายุนะ
โอ้
เราไม่ได้อยู่นี่เนอะ
โอ้เราผ่านมา
เออเรามาจากนู่นน่ะผานางแอ่นนู่นน่ะอยู่ไซบุรุ
โอ้ผานางแอ่น โอ้
ผานางแอ่น
มาแล้วต้นไม้ล้มแล้วเลยนะล่ะ
ผาผู้ผาแดง
ผานางแอ่นแอ่นแต่
โอ้มาไกลเนาะ
เอามาก็มา
เออมาให้โชคให้มา
ให้โชคให้มานเด้อมาพัดผ่านมา
เอามาฝากก็เลย
ต้นไม้เพิ่นก็อยู่ตั้งว่าหลายสิบปี
จังไหนจัง
เราฟ้อนขึ้นมาเลย
โอ้เวียงขึ้นมาเลยบัดนี้เตี้ย
ฟ้อนขึ้นมาเลยเลย
หลังคมหลังคาไปเลยตัว
โอ้เพิ่นเวียงมากก็เวียงใส่ต้นไม้เลย เอามาให้โชคเด้อ
แนวทางที่วังจอกหลอกพี่น้อง
โอ้ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ นั่ง
คือของ นางหนักน้อยเนี่ยมันก็ว่าเก่งของเราคักอยู่เราว่าโอ้เราไปบอกมาหมดแล้วว่างั้น
โอ้
อย่าทิ้งอันนี้นะว่า
พัดไปใส่แตกตลอดตัวนี่
เราไปตลอดเดี๋ยวนี้เราก็จะไปอีกอยู่
โอ้
จะเข้าไปไหนเมืองอะไรเมืองเลยหลงมันอ่ะ
ห่วย ห่วยเข้าไป
มันจะไปไกลอยู่แต่ยังบ่ถึงหรอก
โอ้ยังบ่ทันได้ฮอด
ยังบ่ฮอดเลยหลงหรอก
เอามาฮอดวังจอกหลอกก่อนเอาโซ่ก่อนเนาะปูเนาะ เอา เพิ่นมาให้ห้าห้าบ่ปู
เราบอกว่าอย่างนั้นแหละฟ้อนแอะแอนแต่มาตรงนี้น่ะ
ม พี่น้อง
มาทีแรกก็นึกว่าใบไม้ปลิว
โอ้
มันบ่แม่น เบิ่งไปเบิ่งมา เป็นนางเงือกน้อยตัวนี้
เพิ่นรับมาพร้อมเลย ก็เลยผิวมาพร้อมเลย
โอ้
เอาพี่น้องเด้อ เพิ่นไว้ให้ 55 เพิ่นฟ้อนมา มือสี่ มือสี่กลางๆ 5 นิ้วพี่น้อง ฟ้อนทั้งที่เป็นจั่งใดแล้ว ทั้งบนทั้งล่าง เห็นฟ้อนขึ้นฟ้อนลงสลับไปสลับมาอยู่หั่นเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ
นี่แหละ เพียร คำว่าเพียรเอา
โอ้
เพียรสร้าง เพียรทำ เพียรทุกอย่างต้องมีความเพียร อย่าฟ้าว อย่ารีบ อย่าร้อน ก้าวไปทีละขั้น รู้จักก้าวไหม
ครับ
ก้าวทีสองขั้นแล้วมันสูง
โอ้
เอาก้าวทีละขั้น
มันสิพลาดติปู่
อย่าลืมก้าวทีละขั้น ขั้นตอน
แม่นไปละปู่ วงไว้หั่น วงไว้ให้เลยนั่นน่ะปู่
อย่าลืมอิหยังก็เก้า
เก้าคือบ่มีอะปู่
อันนี้พูดถึงเพียรพยายามชีวิตมนุษย์
โอ้ ครับผม
เพียรก้าวขึ้น ก้าวหนึ่งก็บ่เป็นไรหรอก ก้าวที่สองให้มันมั่น ก้าวที่สองให้มันมั่น
แคปหน้าจอครับผม
จะต่ำหรือจะสูง จะล่างหรือจะบน โอ้ บ่แม่นบอกเลข